สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านนะฮะกลับมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับก็ไปเกาะติดกันที่บทสัมภาษณ์นะครับของทีมงาน fa Thailand นะฮะที่ได้ส่งคลิปกลับมานะครับให้กับพี่น้องแฟนบอลไทยได้อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยกันนะครับกับการสัมภาษณ์ทางศุภชัยใจเด็ดนะฮะแล้วก็สันติภาพจันทร์หง่อมนะครับเตะตัวเก่งของ BG ปทุมยูไนเต็ดแล้วก็ศุภชัยเนี่ยก็เป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะซึ่งศุภชัยเนี่ยก็ได้ตอบคำถามนะครับของทีมงาน fa Thailand นะครับถึงความมั่นใจนะครับหลังจากที่คว้าดาวซัลโวในศึกฟุตบอลไทยลีกได้รวมถึงเป้าหมายนะครับเช่นเดียวกับสันติภาพจันทร์หง่อมก็ได้ตอบคำถามเช่นเดียวกันถึงภาพรวมที่มองว่าจีนชุดนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างหลังจากมีนักเตะโอนสัญชาติมานะฮะก็ไปเกาะติดกันที่บทสัมภาษณ์นี้กันเลยนะครับรวมถึงขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆนะครับส่งตรงมาจากประเทศจีนนะครับของทางทีมงาน fa Thailand แล้วก็ทีมงานมาดามแป้งทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยกันนะครับไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยนะครับ
ครับก็วันนี้เรามาซ้อมกันเป็นวันที่2แล้วครับก็เมื่อวานก็เรามาถึงค่อนข้างที่จะดึกแล้วก็พยายามปรับสภาพอากาศสภาพร่างกายของทุกๆคนให้พร้อมที่จะเจอกับจีนครับครับก็อาหาร มีเชฟคนไทยมาทำให้ครับก็ฝากขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกๆคนด้วยครับที่ได้จัดเตรียมให้เราครับ ครับก็ตอนนี้100%แล้วครับก็ พยายามที่จะเรียนรู้แท็กติก ใหม่ๆของโค้ชอิชิครับครับก็การที่มาเล่นทีมชาติก็ทุกคนภูมิใจอยู่แล้วครับแล้วก็ เรื่องของความมั่นใจก็ตอนนี้ก็มั่นใจเต็มร้อยครับก็พยายามที่จะ เก็บ3แต้มแรก ในประเทศจีน ให้ได้ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวแมตช์ต่อไปก็พยายามที่จะเก็บให้ได้6แต้มครับทั้ง2แมตช์ครับ ครับก็ไม่ใช่เป็นเกมที่ง่ายอะไรเงี้ยครับแต่ก็เชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็พยายามที่จะโฟกัสแล้วก็ รวมถึงนักเตะใหม่ที่ได้เข้ามาร่วมฝึกซ้อมด้วยแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำงานหนักไปด้วยกันครับแน่นอนครับต้องการ3แต้มเพื่อที่จะ เปิดประตู เข้าสู่ในรอบต่อไปให้ได้ครับ
ก็ตอนนี้ทีมโดยรวมก็ถือว่าดีครับผมแล้วก็มีความพร้อมที่จะเจอทีมชาติจีนครับก็เน้นย้ำในเรื่องของการ passing ครับผมแล้วก็การร่วมเล่นกับเพื่อนแล้วก็มีสมาธิให้มากครับ อย่างแรกเลยนะครับเราไม่ประมาทจีนครับผมแล้วก็มีสมาธิในการเล่นแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ ก็ถือว่าดีปกติครับผมได้เล่นกับเขาแล้วก็ได้มีความเฮฮากับเพื่อนร่วมทีมได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในแต่ละตำแหน่งก็ถือว่าโอเคภาพรวมถือว่าดีครับก็ ชวนแฟนบอลนะครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมด้วยนะครับผมที่จะเจอจีนในวันที่6นี้นะครับผมขอบคุณครับ
ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ